สบายดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง อันดา Channel มื้อนี้เราจะมานำเสนอวิธีการเข้าหลังบ้าน YouTube แบบง่ายๆ ของระบบ Android ผ่าน Google Chrome สำหรับท่านใดสนใจก็ให้ติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าจะเป็นแบบใด สำหรับคลิปนี้แม่นเราจะแนะนำแต่ผู้ที่สนใจผู้ที่บ่รู้วิธีการเข้าใช้เข้าหลังบ้าน YouTube แท้จริงเนาะสำหรับคนที่เป็นแล้วแม่นบ่บ่ว่ากันเนาะให้เลื่อนผ่านก็ได้ ก่อนอื่นหมดเราต้องมีแอป Google Chrome เนาะเราคลิกเข้าไปที่แอป Google Chrome หลังจากนั้นมันจะเด้งมาสู่หน้านี้เรากดเข้าบ่อนค้นหาเราพิมพ์คำว่า YouTube Studio Dashboard เอาอ่านบ่ถูกก็ขออภัยเนาะให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้เลยเนาะหลังจากนั้นกดค้นหาเนาะกดค้นหาสัญญาณจะช้าหน่อยหนึ่งจะเข้ามาสู่หน้านี้ให้เฮาให้เฮากดค้างไว้บ่อนคำว่า studio youtube dot com กดค้างไว้จะขึ้นมาสู่หน้านี้ให้คลิกใส่บ่อน Preview หน้าบ่อน Preview หน้าจะเด้งมาสู่หน้านี้สัญญาณช้าหน่อยหนึ่งเนาะตัวนี้จะช้าหรือไวขึ้นกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะจะเด้งมาสู่หน้านี้นี่ถือว่าเราเข้าแล้วฮอดหลังบ้าน YouTube แม่นเป็นแบบนี้ มาฮอดนี้ขั้นตอนการแนะนำของเราก็แม่นสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าพี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆหรือว่าเบิ่งแล้วบ่เข้าใจก็ให้พี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะแล้วเราจะหาคำตอบมาตอบให้ให้ทุกๆท่านเลยขอขอบใจเนาะ